เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นคงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลอง
สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมค่ะ ก็วันนี้นะคะเสียงอาจจะแหบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ แต่พยายามจะทำให้มันปกติที่สุด วันนี้นะคะก็ เอื้อยมีอะไรจะมาบอกเพื่อนๆค่ะ คือเอื้อยได้ babykiss มาแล้วนะคะ เย้ ได้ครบทั้งห้าสีเลยด้วยนะคะ ได้มาแล้ว เย้ ก็ที่เต้นน่ารักน่ารักเหมือนเมื่อตะกี้นี้นะคะ น่ารักหรือเปล่า เออหรือน่ากลัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าอยากจะให้เข้ากับนี่ babykiss นะคะ มีห้าสีนะ ถือไม่ไหว เออ เพราะว่าแบบของเขาน่ารักมากๆ เพื่อนๆ มันเหมือนขนมเลยเห็นไหมน่ากินมากนะคะ ก็คือ ที่ที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าเห็นพี่แคตตี้ใช้ แล้วคือแบบพี่แคตตี้ผิวสวยมาก แล้วหน้าตาพี่แคตตี้สวยมาก แต่คือแบบว่าเอื้ออยากผิวสวยเป็นพี่แคตตี้ไง เพราะว่าหน้าตาก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้ว ก็พี่แคตตี้ก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าแบบว่าเอื้อเป็นคนสวยอะไรอย่างงี้นะคะ หน้าตาเราก็เลยแบบว่าสูสีกันนิดนึง ต้องเข้าใจนะคะ คนมันสวย โอเคค่ะ มาว่าด้วยเรื่องความขาวกัน อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะคะ ดูให้จบ
สำหรับสีแรกวิปครีมนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวออร่า นี่มีทั้งหมดห้าสีนะคะ น่ากินมากๆตัวนี้นะคะ เหมือนวิปครีมจริงๆเลย แล้วก็สีที่สองนะคะคัพเค้กเป็นขาวอมชมพู ตัวนี้ น่ากินมาก ส่วนนอฟฟี่นะคะขาวเรียบเนียน อืมขาวเรียบเนียน แล้วก็มิ้นท์ช็อกโกแลต <coughs> มิ้นท์ช็อกโกแลตตัวนี้ขาวกระจ่างใส ปิ๊งนะคะ ปิ๊งปิ๊ง แล้วก็ โดนัทนะคะ ตัวนี้ ขาวมีชีวิตชีวา นี่นะคะ เออทามีชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่ใช่แบบเอาไปทาให้แบบ เอาไปทาให้ยังไงอะเอาไปทาให้เตียงเอาไปทาให้ดินสอไปทาให้ยางลบแล้วไม่มีชีวิตไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ประมาณนี้ ก็มีทั้งหมดห้าสีนะคะ คือน่ารักมากๆเพื่อนๆมันน่ากินมาก ใครที่ไม่ชอบทาครีมนะคะแนะนำให้ซื้อมาดมนะคะ อ่า แต่แต่แต่อย่าซื้อมากินนะกินไม่ได้นะโอเคปะโอเค ก็คือคือเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้สีขาวแบบไหนอยากได้ผิวขาวแบบไหนอะไรอย่างนี้คือเราเลือกได้เลยให้เข้ากับสีที่เราชอบ แต่ว่าสำหรับเอื้อนะคะ เอื้อชอบเป็นสีเอ่อวิปครีมตัวนี้ เพราะเอื้อรู้สึกว่ามันขาวดี เข้ากับสีผิว แล้วก็อ่ากลิ่นมันเนี่ยหอมเหมือนนมปั่นอ่อนๆ คือแบบมันเป็นกลิ่นที่เอื้อชอบ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ก่อนใช้นะคะแล้วก็เขย่าก่อนสิบนาทีเปิดฝาดีก่อนนี้แล้วก็เขย่า ประมาณสิบนาทีแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องถึงสิบนาทีต้องนานขนาดนี้ก็กะเอาประมาณนี้นะคะเป็นการตีนะชีไม่ฟูเหมือนตีแป้งขนมปังอะไรประมาณนี้ตีนิดเดียวค่ะ นี่แค่นะ ทาแป๊บเดียวก็ซึมแล้วนะคะคือทาง่ายมากเราสามารถทาเป็นกันแดดไปโรงเรียนก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบมาตื่นสายหรืออะไรก็แล้วแต่คือทาตัวนี้ได้เลยนะคะแป๊บเดียวซึมนะคะไม่ติดขนด้วยนะคะดีมากๆเลยเพื่อนๆค่ะก็จะได้ประมาณนี้ ข้างนี้ขาวและเนียนมากแล้วคือเพื่อนๆเวลาไปอยู่ในแสงแดดหรืออะไรเงี้ยมันจะออร่ามากเลยนะเพื่อนๆดูดิ คือขาวกว่าหน้า <laughs> ทำไมอ่ะ เออ คือขาวกว่าหน้าแล้วนะคะ คือแบบมันขาวขาวมากนะคะแล้วไม่ทาง่ายไม่ติดขนเลยนะคะ และที่สำคัญคือกลิ่นมันหอมมากชอบมากๆเลยนะคะ เวลาไปถ่ายงานหรือไปไปงานอะไรอย่างงี้ค่ะก็จะเลือกเป็นสีเอ่อโดนัทเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะโดนัท เพราะว่าเอ่อเวลาทาอย่างเงี้ยเนาะมันจะผ่องมากเลยนะเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวยังไงเอื้อจะแท็กคลิปนี้นะคะ ไปให้พี่แคตตี้ด้วยเพราะว่าอืมเผื่อว่าพี่แคตตี้เห็นคลิปนี้แล้วแบบประทับใจในความสวยของเอื้อยอ่ะไม่ใช่นะคะ ก็คืออาจจะพี่เผื่อแบบพี่แคตตี้จะส่งส่ง ผลิตภัณฑ์ babykiss มาให้เอื้อใช้ฟรีเอื้อก็เอ่อไม่เป็นไรนะคะไม่ไม่ต้องเกรงใจเอื้อนะคะ ส่งส่งมาได้เลยนะคะเผื่อจะได้ของฟรีมาใช้นะคะ อีอี <laughs> วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ